ค่ะดิฉันนางสาวธิดารัตน์ กลิ่นหอมเลขที่ 13 อยู่สาขาการตลาด อาณาจักรสุโขทัย การก่อตั้งสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยก่อตั้งเมื่อประมาณพ.ศ. 1780 พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว ทรงสถาปนาสุโขทัยขึ้นมาสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับชนชาติไทย โดยขยายเขตการปกครองออกไปอย่างกว้างขวาง สุโขทัยเป็นอาณาจักรของชาติไทยอยู่ประมาณ 200 ปี จึงถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวของอาณาจักรสุโขทัยเมื่อพ.ศ. 1981 เศรษฐกิจสมัยสุโขทัย สภาพเศรษฐกิจสมัยสุโขทัยเป็นระบบเกษตรแบบเสรีนิยม ดังข้อความปรากฏในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งใครจักใครฆ่าช้างข้า ใครจักไข้ข้าม้าข้า ใครจักใครข้าเงินข้าทองข้า และเมืองสุโขทัยนี้ดี ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ประชาชนประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้วยระบบการเกษตรแบบพึ่งพาธรรมชาติ เช่นสังคมไทยส่วนใหญ่ในชนบทปัจจุบัน 1. เกษตรกรรม การเพาะปลูกเป็นอาชีพหลักของประชาชน ประชาชนที่ดินทำกินเป็นของตนเอง มีระบบชลประทานเข้าช่วยในการทำเกษตรกร 2. หัตถกรรม เครื่องสังคโลกเป็นสินค้าส่งออกไปขายยังต่างประเทศ 3. พาณิชยกรรม ระบบการค้าแบบเสรีไม่เก็บภาษีเงินตรา คือเงินพดด้วงแบ่งออกเป็นสลึงบาทและตำลึง จัดรูปแบบการปกครอง 1. การปกครองราชธานีกรุงสุโขทัยเป็นศูนย์กลางการปกครองในอาณาจักร 2. การปกครองส่วนภูมิภาคเป็นการปกครองเมืองต่างๆ ที่อยู่นอกเมืองหลวงออกไปแบ่งออกเป็นสามประเภท หัวเมืองใน เมืองลูกหลวงหรือเมืองหน้าด่านเป็นเมืองที่ตั้งอยู่รอบราชธานีทั้งสี่ทิศ หัวเมืองชั้นนอก เมืองพระยามหานคร อยู่ไกลจากราชธานีมากกว่าเมืองลูกหลวง กษัตริย์ทรงแต่งตั้งพระราชวงศ์หรือขุนนางชั้นขั้นสูงไปปกครองดูแลดินแดน หัวเมืองประเทศ ประเทศราชเป็นเมืองที่อยู่ไกลราชธานีออกไปมาก เป็นเมืองของคนต่างชาติต่างภาษาที่อยู่ใต้การปกครองของสุโขทัย การปกครองแบบพ่อปกครองลูก จัดเป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูก กล่าวคือผู้ปกครองจะมีความใกล้ชิดกับประชาชน ให้ความเป็นกันเองและความยุติธรรมกับประชาชนเป็นอย่างมาก เมื่อประชาชนเกิดความเดือดร้อน ไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถเรียกร้องกับพ่อขุนได้ตรง โดยการไปสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้หน้าประตูที่ประทับ ดังข้อความในศิลาจารึกประมาณว่า อุ้ยปรากฏว่า ในปากประตูมีกระดิ่งอันหนึ่งไว้ให้ไพร่ฟ้าหน้าใส นั่นคือเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนขอร้องเรียนได้ ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ความสัมพันธ์กับล้านนาและอาณาจักรพะเยาเป็นไมตรีกันตลอดมา ความสัมพันธ์กับอาณาจักรมอญ มอญสวามิภักดิ์ต่อสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพราะทรงสนับสนุนมกะโทราชบุตรเขยเป็นกษัตริย์ 3ความสัมพันธ์กับอาณาจักรนครศรีธรรมราชสุโขทัยรับเอาบุตรศาสนานิกาย เถรวาทลักจิลังกาวงศ์มาจากลังกา โดยผ่านเมืองนครศรีธรรมราช ความสัมพันธ์กับลังกา สุโขทัยมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับลังกา ลังกาได้ถวายพระพุทธสิหิงค์แก่สุโขทัย ความสัมพันธ์กับจีน สุโขทัยทำการขายกับจีนมาเป็นเวลานาน จีนได้ส่งคณะทูตเข้ามาเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับไทย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อไทยทั้งการเมืองและการค้า ของกรุงสุโขทัย 1. การแย่งชิงราชสมบัติระหว่างเชื้อพระวงศ์และสุโขทัยทำให้อำนาจการปกครองอ่อนแอลง 2. พระมหากษัตริย์ของสุโขทัยสมัยต่อมา ทรงสนพระทัยทางด้านศาสนามากกว่าการป้องกันประเทศ 3. อาณาจักรสุโขทัยสถาปนาขึ้นทางตอนใต้มีความเข้มแข็งมากขึ้น จึงผนวกอาณาจักรสุโขทัยเป็นอาณาจักรเดียวกัน